Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ค่ะ มาจ้ามาจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามากินยำหนังหมู ยำหนังหมูจ้าพี่น้องเคยกินบ่คะยำหนังหมู มะพร้าวคั่วจ้าพี่น้องมา เอาละเด้อพี่น้องซิมละเด้อหนังหมูจ้าพี่น้อง หนังแบบหนัง หนังที่บ่มีมันนะคะ หนังที่แบบเพิ่นเอามันออกอืมหอมบักพร้าวคั่วบักพร้าวผงอ่ะพี่น้องต้มเปื่อยเปื่อยจ้ะหนังหนังแท้ๆเลยจ้ะบ่มีน้ำมันเลยเพิ่นเอาน้ำมันออกเนาะค่ะเนาะอืมครับมามามาหอมบักพร้าวคั่วพี่น้องใส่ถั่วนำจ้ะถั่วลิสงนะจ๊ะอืมหอมขึ้นจมูกจ้ะ หัวหอมถ้าไผกินได้ก็ดีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรา ตอนนี้มันอากาศมันหนาว ครับ อืม มาเด้ออืม ผักปวยเล้ง อืม ปลาตัวไรวัดดีขนาดน้อย อืม โทษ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  พี่น้องเบิ่งตอนนั้น เบิ่งตอนหมูข่อยพี่น้อง ตอนใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บ บ่อ้วนเด้อจ้า บ่มีมันพี่น้อง หวานเด้อจ้าหอม อืม ครับ โอเคแล้วจ้าพี่น้อง เอาไว้พ้อกันเนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมากินยำนะคะเนาะ โอเคแหละ พาไปหามายำเด้อจ้าพี่น้องไผหิวน่ะ นั่งน้ำลายไหลอยู่น่ะไปเด้อไปเด้อจ้าไปหามายำเด้อ แซ่บพี่น้อง ลองเบิ่งจ้า เนาะพี่น้องเนาะ ใส่บักพร้าวขั่วหอมบักพร้าวค่ะแล้วก็ถั่วดินเนาะถั่วดินขั่วโห้ยทั้งหน้า โอเคแล้วจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้าไปแล้วจ้าบาย